ครับเตะขาเจาะยางครับทางด้านของฟ้าประทานเลยครับ แต่นี่
บ้างไหม
ได้นิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยนะเอาพูดนิดหน่อยนะเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ขอมาดีด้วยครับวันนี้
เขามาดีเหรอโจเซฟเสียงเป็นยังไงเสียงเป็นยังไง
ยัง
เป็นหวัด
กำลังเปลี่ยนครับ
อ๋อเป็นวัยรุ่นเหรอ
ครับ
ก็แล้วโอ้โหเป็นวัยรุ่นนะเอาแล้ว ยก5มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาแบบนี้
โอ
ครั้บ
ก็คือตอนคิดว่าเขาจะมาฝีมือ
ครับ
เขาลุยหมัดเลยนะ
ใช่ครับ
โดนหมัดบ้างไหมเนี่ย
โดนครับ
ฮะ โดนช่วงโดนเป็นยังไงบ้าง
มันไม่เมาครับ
ไม่เมาแต่ว่าพอทนได้อยู่ใช่ไหม
แต่ว่ามันใช่ครับเสียงบนล็อกมาทางนี้ครับกดดัน้
โอ ตอนนั้นเสียงเจียวจ้าวเลยนะโจเซฟชนะ
ใช่ครับ
ฟ้าประทานครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
สองครับ
ครั้งที่สองนะโจเซฟอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
16 ปีครับ
16 ปีเป็นชาวจังหวัดไหนฮะ
สโลวาเกียครับ
ประเทศสโลวาเกียนะ อนาคตยังไงอยากเป็นแชมป์ไหมหรือไง
ก็อยากเป็นแชมป์ครับ
อยากเป็นแชมป์ที่ไหนครับ
อ้อมไม้ก็ได้ครับ
พิกัดเท่าไหร่
120ก็ได้ครับ
120 ปอนด์ โจเซฟฝากพี่น้องชาวประเทศสโลวาเกียหน่อยแล้วก็แฟนคลับเราที่อยู่ที่อุดรที่อยู่ที่ประเทศไทยอะฮะ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้
โอ
ก็แต่ว่าเต็มที่ทุกไฟครับ
้ เต็มที่ทุกไปเอ้าไหนบอกว่าพูดได้นิดหน่อยทำไมพูดได้เยอะจัง <laughs> เอานะครับเอาก็ติดตามโจเซฟกันนะครับผมว่าอนาคตจะเป็นแชมป์ได้สมใจหรือไม่นะฮะเอาโชคดีนะยินดีด้วยยินดีด้วย
ดีแล้วดีแล้ว ไฟหน้าเอาใหม่ แข็งแรงกว่านี้หน่อยหรือเปล่า
ราคามาไม่มา
ถ้าเมื่อกี้ยกสี่เราชนะเลย มีเสมอเสียงนึงด้วย
สวัสดีครับพี่ คิดว่าวันนี้นี่น่าผ่านไหม
ก็ ถ้าเป็นยกสี่ผมว่าผ่านครับถ้าเป็นยกสี่ผ่านครับพอดีเด็ก
คือถ้าสับยกกันเป็นจาก5เป็น 4ก็น่าจะผ่านนะ
ดัง ครับผมครับสับยกผ่าน แต่ผมดูว่าเด็กมัน ซ้อมดีครับเด็กซ้อมดีแต่ทีนี้ร่างกายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันต้องทำร่างกายอีกหน่อย แล้วจังหวะเรามาต่อย120ด้วยครับวันนี้119ตามหลักเราต่อย117 ก็เด็กทำดีนะ
คิดว่าจะมีภาค 3ไหมครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูทีมงานครับต้องดูถามว่าผู้กองรันว่าจะต่อยเขาไหมแต่เขาก็ต่อยอย่างนี้ผมไม่กลัวครับ ถ้ายกสี่เราต่อยมันยก5เนี่ยเราจะผ่านเลย มีเสมอเสียงนึง
ใช่ครับ
มีเสมอเสียงนึงมวยนี่ถ้ายกสี่เราต่อยแบบนี้นะ
โอ้สุดเลยเห็นมัดนั่น
มุดชุดมัดเนาะบอกให้มันต่อยหมายไหนยกสี่ ไปตรงขึ้นไปภาคมวยก่อน
ยกสี่ต่อแบบนี้ผ่านเลย
ผ่านยังไงก็ผ่านยังไงก็ผ่านไม่สิทธิ์ ยกสี่เรา ใจนิดเดียวลืมพี่บอกว่าให้เนี่ยหมัดกระส่งนะ ไม่ต้องไปเตะสู้กับมัน เสียดายอัดฉีดล้าน
เสมอเสมอเสียง
สามยกคิดว่าราคามันไปไกลหรือว่าแพง
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับไม่ไกลสามยกเราเป็นรองอยู่ประมาณ4-5-1ครับ ยกสี่นี่เราออกมาเราถ้าเกิดเราต่อยแบบไม่ออกแข้งเนี่ยออกหมัด1-2หรือว่ามีศอกเนี่ยต่อยเป็นยก5เนี่ยเราผ่านเลยครับขนาดยก5เราตอกอ่อยนี่มวยนี่หมด4ยกเราไปตอบเราไปรอง81หมดยกเนี่ยเหลือ10รองครับ ว่าถ้าต่อยอย่างยก5เนี่ยของเรานี่เปลี่ยนยกนี่ของเราผ่านเลยครับ
เร่งช้าไปว่างั้นเร่งช้าไป
ครับเราเร่งช้าไปเราก็กลัวเด็กมัน ร่างกายมันอันนั้นไง
มีภาคสามไหมครับ
เดี๋ยวต้องถามผู้ทีมงานครับต้องถามทีมงานแล้วก็ผู้กองรันครับ
เสียดายไหมพี่พล
โอ้ไม่
เสียดายไหมครับ
พี่พลเดี๋
ก็ถือว่าเด็กทำ
ยวผมขึ้นภาพบอยของเราก่อน
ครับ ครับผม ก็เต็มที่แล้วครับแต่พอดี อย่างที่บอกมันเร่งช้าไปนิดนึง
ในสายตาของพี่พลครับครบ5 ยกนี่มองว่าผ่านไหมครับ
ก็ จับใครก็ได้ครับจับใครก็ได้
ครับ
เราก็ว่างั้นแต่เขาเรามายกสี่เราไปโดนเยอะ
มันออกได้สามหน้าเลย
แต่ว่ายก5เราได้เยอะ จับใครก็ได้ครับแต่ว่า
แต่ต้องบอกว่าวันนี้ฟ้าประทานต่อยได้ดีมากครับสู้ได้ดีมาก
ครับครับ เด็กตั้งใจนี่ขนาดยกขึ้นยก5ก็แรงให้ไม่หมดเลย พอดีพอมันยังไม่ผ่านเขาก็เลย มันก็เลยต้องแบบต่างคนต่างยืนแล้วครับ
คิดว่าฟ้าประทานนี่มีจุดบกพร่อง
ครับเตะขาเจาะยางครับทางด้านของฟ้าประทานเลยครับ แต่นี่
ครับ แม่ซ้ายแม่นครับโจเซฟนิ่งแล้วก็คอยหักคอยโต้นะครับ